ฮะโล่แดงเฮ้ย
เจ็ดวัน
ธงแดงเป็นสายโล่ฮะ โอ้โหโอ้โหโคตรคุ้ม มาเป็นสายหมัดครับ
ดอรี่ดอรี่ดอรี่
คุยเดนามี ธงแดงครับผมเป็นสายโล่ฮะ โอ้ ห้าดาวครับผมมา
ไม่นะ
สายหมัดฮะ
ดอรี่
เฮ้ยรอไปโอ้ บักกี้
บักกี้
เฮ้ยเอาเฮ้ยเออลืมว่ามี
มันอยู่ในห้อง
เฮ้ยสายโล่ครับผม
อะไร เอา หนู
โอ้โหนี่เก่งกว่า อี เอ็กซ์ บอกเลยตัวที่เก่งที่สุดในเกมตัวนี้อ่ะคุณมีเป้าเป็นอะไรเนี่ย สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้ก็มีกาชามาใหม่ครับผมโอ้โหในที่สุดตู้สิบมันก็มานะครับผม ทุยนะฮะไม่ใช่ตู้สิบแบบนั้นที่เราต้องการนะผมตัวนี้เป็น ตู้กล่องของขวัญอีกแล้วนะผมก็ใช้กล่องของขวัญไปแลกเอานะครับผมก็มีทั้งหมดแปดรอบรอบละห้า step นะรอบหนึ่งก็ใช้ประมาณห้าสิบเพชร นะครับ มันก็จะได้ เท่าไหร่ห้าสิบคูณแปดเป็นเท่าไหร่ผม สี่ร้อยใช่ไหม สี่ร้อยเพชรนะผมสี่ร้อยเพชรเราก็จะได้กล่องของขวัญรอบละไอ้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวดูเรามาอธิบายเรื่องตู้กันก่อน เราก็ได้กล่องของขวัญประมาณยี่สิบห้า ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าคูณแปดได้เท่าไหร่ ได้สองร้อย ใช่ไหม ยี่สิบห้าคูณแปดได้สองร้อยแล้วก็มาดูที่ว่ามาดูซิว่ามันจะแลกอะไรได้บ้างนะครับผม มันสามารถไม่ไม่ใช่คนละคนละกล่องมันก็มีหลายสีเกินกล่องของขวัญ อันนี้นะครับผมมันก็ได้สองร้อยนะ สองร้อยสามารถแลกออฟเป็นแอป ออฟสิบแปดได้นะผมหนึ่งอันนะมีโจมตี ป้องกันแล้วก็พลังชีวิตแล้วก็ มีเศษตัวละครนะผมก็เป็นตัวหน้าตู้เลยมีเพจวัน มีอุนติมีบาวแมนมีบากี้แล้วก็
หรอ
ลอโลแดงนะผมตัวที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นบาวแมนมันมีให้แลกนะ เราก็สามารถแลกได้ถ้าสองร้อยเราได้ได้สิบเราก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน เศษ นะครับผมนะเออทำบูธสามได้สบายเลยนะเนี่ยนะเออบากี้หรือว่ารอนมันได้เศษบ่อยอยู่แล้วนะครับผมนะอุนติเพจวันแล้วก็บาวแมนเนี่ยน่าแลกมากๆนะครับเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันไม่ได้มาเป็นมาในตู้สิบนะไอ้พวกสองตัวนั้นมันอยู่ในตู้สิบอยู่แล้ว นะครับผมนะตู้สิบที่เป็น การันตีสี่ดาวทุก step นะมามาดูกันว่าเปิดทั้งหมดแปดรอบนะฮะเราจะได้ตัวที่อยู่หน้าตู้สักกี่ตัวกันนะมาดูกันเลยนะฮะเออ ไอ ดี นี้ก็สนับสนุนจาก One Fit Shop นะใครที่อยากได้ ไอ ดี สวยๆแบบนี้นะฮะเพชรเยอะๆนะฮะสามารถเข้าไปดูที่ร้าน One Fit Shop ได้เลยนะฮะตอนนี้บอกเลยว่า ไอ ดี ที่ติด อี เอ็กซ์ มามีเยอะมากๆเลยนะมีการันตีก็มีนะฮะ แล้วก็มีโอกาส วัดดวงก็สามารถ ได้ ไอ ดี ที่ติด อี เอ็กซ์ มาด้วยนะเริ่มต้นเป็นแค่สิบบาทและ Android และ iOS นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ One Fit Shop เด้อ มาเรามาลุยกันเลยครับผมนะ รอบละสิบเพชรไม่การันตีสี่ดาวนะฮะเออยังก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่อยากได้โคล่านะฮะ
อุติมา
ที่เนี่ยคุณได้แน่ๆโคล่าไอ รอบละสิบเอ็ดโคล่านะ
อุติ
อุนติเหรอไม่มามั้งเฮ้ยทองแดงมาหนึ่งคุ้มแล้วเนี่ยสิบเพชรเนี่ย นะฮะ มาฮะตัวแรกเป็นใครฮะโลแดงเฮ้ย
เจ็ดวัน
ทองแดงเป็นสายโล่ฮะ
วัน
โอ้โหโอ้โหโคตรคุ้ม
กี้
เฮ้ยโบกี้สิบเพชรโอ้โห มีใครให้เจ๋งกว่านี้ไหมครับผมโอ้โหสิบเพชรได้โบกี้โอ้โห
ถ้าเอสยามาโตะมา
เจ็ดเค เดี๋ยวมาโตะมันจะมาทำไมตู้นี้ <laughs> โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะสิบเพชรแรก โอ้โหแค่ รอบแรกก็น่าสุ่มต่อนะไปไปกันต่อฮะเอ้ยธงแดงกล่องแดงอีกแล้วฮะ
ภูทองภูทองภูทอง
เฮ้ยเฮ้ยธงดำเฉยอะ แต่เป็นยี่สิบเจ็ดจี
ภูทอง
อาร์ นะภูทองด้วยเอาที่มาอีกตัวครับผมโอ้โห มาดูซิว่ายี่สิบเพชรเราจะได้อะไรดอลลี่เลยเหรอ
ดอลลี่ โบกี้
ไม่ไม่มั้งไม่มั้งไม่ดีขนาดนั้นมั้งเป็นสายหมัด
โบกี้ โบกี้ ดอลลี่
ดอลลี่เหรอ
ดอลลี่
ดอลลี่เลยโอ้โหได้โคอาล่าโคอาล่าหมัดแดงนะครับผมก็ถือว่าโอเค มันก็เป็นตัวที่อยู่ในตู้สิบแล้วแหละ <laughs> อย่างน้อยก็ได้นะสิบเพชรได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเออ นะทุกคนมาไปกันต่อฮะเต็ปที่สามฮะ ไปกันแบบยาวๆเลยนะฮะเอ้ยกล่องแดงอีกแล้ว แล้วเป็นธงแดงครับผม ใช่ครับทำไมเหรอ อ๋อเฮ้ยภูทองครับผม เอาสิธงแดงมาหนึ่งโอ้โหได้ทุก step เลยเหรอเนี่ยดูคุ้มจัดจัดเลยนะฮะ มันเป็นสายหมัดครับ
ดอลลี่ดอลลี่ดอลลี่
คุยเดนามิโอ้โห legend ออกมาสองตัวแล้วนะครับผมสามสิบเพชรนะโอ้โห มีใครให้เจ๋งกว่านี้ไหมครับผมโอ้โหนามิบุกถล่มโอนิงาชิมะก็มานะฮะ โอ้โหห้าดาวด้วยโอเคโคตรคุ้มบอกเลยนะทุกคน <laughs> เออ ใครมีเพชรเหลือๆก็ลองสุ่มได้นะสักร้อยสองร้อยนะฮะอย่างน้อยคุณก็ได้โคราช นะครับ แค่สิบเพชรเองนะ เฮ้ยมาดิ ภูทองทองทองสามสองจีไอทองทอง
ภูทองทอง
หน้าตู้ว่ะแต่หน้าตู้มันมีดีเจนแค่สองตัวนะ ตัวที่ไม่อยู่หน้าตู้ดีกว่าเยอะเลย
มิกะ
เป็นสายหมัดฮะ
อุติ
อุนติเหรอเนี่ยเฮ้ยบากี้เฉย มันไม่คู่ควรกับธงทองเลยนะบากี้เนี่ย เออ อย่างน้อยมันก็เป็นซับเจ็ดเทพนะฮะเจ็ดเทพแอคเกอร์บารามิเซีย แล้วก็โลกใหม่นะครับผมสำหรับ ไอ้อันนี้มันเป็นสี่จักรพรรดิหรือเปล่าวะไม่ใช่ดิ ตอนนี้มันเป็น
ใช่ สี่
สี่จักรพรรดิใช่ไหม
อือหือ
เออตอนนี้เป็นสี่จักรพรรดิ ร่างนี้นะ
ธงทอง
เฮ้ยโหกล่องแดงทองทองสามสอง จี อาร์ เฮ้ย
ภูทอง
เฮ้ยมันได้สี่ดาวทุก step โอ้โหได้สองตัวเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ ถุงแดงครับผมเป็นสายโล่ฮะ โหได้กราฟโอ้ดิ ออกสีดาวทุก step อ่ะโอ้โหเพจวันนะโอ้โห เกินเกิน
ถ้าเกิดสุ่มแล้วออกสี่ดาวทุกตัว
โอ้โห
ครบสิบตัวแจกไอดีหลัก
เออถ้ามันออกจริงผมแจกเลยไอดีหลักนะเออไป เออเค
พี่จอนได้โบกี้ด้วย
พี slowly เตรียมตัวรับเลยฮะ
จอนได้โบ
เอามีโบกี้
โอ้โหโคตรคุ้มนะ
มีโบกี้ด้วยเหรอ
ห้าสิบเพชร
ไม่ไม่มีแต่พี่จอนสุ่มได้
ได้สี่ดาวทั้งหมดหกตัวได้ legend สามตัวคิดดูเออเอาดิเออธงแดงฮะ
อืม
กูกู
เฮ้ย
กูแดง
ธงแดงสามสองจี
กูแดง
อาร์ หูทองด้วยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยนี่มันจะคุ้มเกินไปแล้ว โอ้โหธงทองฮะสายหมัดครับ
ดอลลี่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 
ดอลลี่อะไรหน้าตู้สิ เออถ้าเป็นธงทองจะได้อยู่หน้าตู้ได้น้องอุตินะฮะ เนี่ยมามาลุ้นธงแดงเนี่ย
อ่าเดี๋ยวไปดูโบกี้
ลุ้นธงแดงอะ
ดอลลี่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 
สายหมัด ดอลลี่เหรอ เฮ้ยคูซัน
อื
โอ้โหโคตรแจ่มมาใช่ตัวนี้สู้นิกะได้นะกันธงเหนียวมาก
มตัวระดับ อืมตัวระดับเมตา
จริง
เออคนละตัว
<laughs>
เออฮะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบ อ่าเป็นคลิปสุ่มเหมือนอยู่ในวงเล่านะฮะ
ทองทองมาแน่
โอ้ข้ามครับไม่มีธงครับผมโอ้โห
อ๋อมัน มันไม่ได้การันตีมันแล้วแต่ดวง
ใช่ใช่มันแล้วแต่ดวงแต่เมื่อกี้โคตรคุ้มใช่ไหมภูคุ้มเนาะ
อือได้โบกี้ด้วยครั้งแรกเลยอ่ะ
คุ้มมากเออใช่ นามิบุกถล่มด้วยได้กราฟอ่ะเออ
กาบัตรทำ
ใช่กราฟหมัดดำซะที่ไหน <laughs> มาผมธงทองสิบสี่จีอาร์
กูทอง
ผู้ดำอ่ะมันมาในตู้รอบแรกหมดแล้วแหละรอบหลังๆคงไม่มี <laughs> โอ้โหไปครับแปดรอบเราต้องแบบประหยัดเวลานิดนึงนะฮะ มาครับโอ้โหข้ามฮะแบบนี้โอ้ไม่มีอะไรโอ้อะไรวะรอบที่สองไม่ได้สักตัว
ตู้ตู้แรกต้องมี ตู้แรกต้องมี
แสดงว่าตู้สิบมันปรับใหม่
เออ
ไม่มี
ไม่รู้มันเมื่อไหร่มันจะมาวะ
หรือเปล่า
ข้ามเลยพี่
อันนี้ไม่เชิงว่าเป็นตู้สิบนะ
ก็ไม่เชิงว่า
เป็นตู้แบบ
ธงทอง
ตัวสิบ ก็สิบเพชรก็คุ้มอยู่
ตู้ ตู้แบบหลอกให้ใช้เพชรอะแสดงว่าตัวใหม่กำลังจะมา
ธงทองแน่นอน
มันน่าจะมาช่วงงาน แอล เอ เดือนพฤศจิข้ามฮะโอ้โหรอบนี้ทั้งห้า step ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เป็นคุณมา
โคตรเกลือ
เออน้องภูมิเนาะตอนเราอยู่สองคนไม่เห็นได้คุ้มเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ดวงดวงพวกคุณไม่ดี
โหอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดผมกดอะผมได้สี่ดาว
ดวงผู้คนไม่ดีตอนคุณไม่มาได้ตึมตึมคุณมามันไม่ได้เลย
มันหลอกไงมันหลอกให้ทุกคนดีใจเฉย
อ่าครับผม <laughs> หมดละบอกละ
เรื่องจริง
ไปออกจากห้องไป <laughs> โอ้ข้ามครับผม
แล้ว
<laughs> โอ้ฮะ อ่ารอบที่สามนะเราก็ไปแบบเร็วๆนะ
พี่ซื้อให้กับ
ครับผม เล่นเกมกี่โมง
เบอร์สอง
อ๋อบ่ายสองเหรอ
หนึ่งใคร
เล่นกับ
โอเคเฮ้ยธงทองฮะ
พี่กิน พี่จะกินข้าวไม่หมดนะ
ยี่สิบเจ็ดฮะดวงเรากลับมาแล้วฮะเฮ้ยธงแดงมาหนึ่งฮะ
บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นที่ผม
ดอลลี่ดอลลี่
ดอลลี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
สายหมัด
ดอลลี่ดอลลี่
โบกี้
ดอลลี่มา
คู่ซันคู่ซันคู่ซัน
หู
แครอท
ยได้แครอทหมัดขาวฮะ
เห็นแบบนี้นึกถึงไอ้ไอ้
แล้วพักมันเปลี่ยนเป็นทองทอง
เฮ้ยไม่เปลี่ยนหรอก ตู้แบบนี้มันไม่เปลี่ยนหรอก
ถ้ามันเปลี่ยนจริงอ่ะ
ไม่เปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนจริงเอาไอ้ทีหลักชอบไปเลย
เลือดเลือดเลือดเยอะกว่าพี่
โอ้โห
ไปฮะ
เรื่องผมเท่าไหร่
เออกรีดแขนใส่ถ้วยใส่ถ้วยให้ดูไหมล่ะ
สองหมื่นสี่ ข้ามเลยพี่
ข้ามฮะ โอ้ไม่มีจริงด้วย ถ้าเราไม่กดข้ามอาจจะมีก็ได้นะ ใครได้เข้ามาดูกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะผมคลิปนี้อาจจะ อ่าเสียงดังโวยวายนิดนึงนะฮะ ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะฮะ
เฮ้ย
ฮ่าตา
เฮ้ยมาดิ เฮ้ยธงทองเอาดิสามสองจีอาร์
องค์ทองอู้ ผู้แดงผู้แดง
ผู้ทองครับผมเฮ้ยธงทองสองธง
ทองทอง
เฮ้ยทองทองเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
สายมาด
อูตี
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยอุนตี้โอ้ยหุยเดบากี้ครับผมโอ้มือไวไปหน่อยฮะ
โอ้ โหตีอีกแล้ว
โอ้โหเป็นซับได้เป็นซับได้ทั้งสองตัวนะ
พี่พี่ตาย
เออโซออนบาราซิมีเซียนะ
มาเล่นได้ไหมนะ
อือห้าดาวครับผมมา
ไปไปไป
มันเป็นตัวตี
อืมบากี้ห้าดาวเรียบร้อยนะผมเจ็ดเทพโจรสลัดมันไม่ใช่สี่จักรพรรดิเจ็ดเทพโอ้ผมโกหกพี่จอละ มันต้องเป็นร่างที่อยู่คอร์สคิวนน
โอ้ตายเลย
มาผมมีกล่องห้าสามสอง จี อาร์ แล้วเป็นธงดำฮะ
ผู้ดำ
เฮ้ยภูทองเอาดีมาหนึ่งตัวครับ
ข้ามเลยพี่
ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มไหมเราต้องมาลุ้นกันสิเออ
ไม่ไม่อยากรู้
เป็นโอ้ยเฮ้ยอาชูราครับผมโอ้โหเปลี่ยนสีได้นะ
อาชูราโยโยพลาโย
ใช่เวลาใช้อ่ะ <laughs> คนละตัวกันละ
อาชูราคนละคนละอาชูรานี่มัน อันนี้อาชูรา
มาผมรอบที่สี่ฮะมาเพิ่งได้ครึ่งทาง
ถ้าพี่จอเล่นโซโลล่ะ
มาดิเฮ้ยดวงเรากลับมาแล้วกล่องแดงครับผม
อ๋อ
เฮ้ยธงดำเฉย
ผู้ดำ
ภูทองมาคิดว่าตัวอะไรผมสีแดงนะ
ผมว่าอูติ
อุตะไป
ไม่นะ
สายมากฮะ
ลอรี่
เฮ้ยเปรอสฮะ
เป็นรถไม่มีใครเล่น
เฮโรริ เขาเคยเป็นเมตาในช่วงหนึ่งนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่ป่วนสุดๆเลยนะไอตัวนี้นะฮะ
เอ้า โอ้โหโรบินโคตรแรง
ตั้งแต่มีพวกการสถานะมาเขาก็หายไปเลยนะฮะเป็นซับก็ไม่ได้นะฮะ มาไปกันต่อฮะ
โอ้โหขัด skill เลย
เอาดีมาสามคนกล่องฮะเฮ้ยธงทองครับผมสามสอง จีอาร์
ผู้ทอง
ผู้แดงด้วยนะฮะธงทองมาหนึ่งฮะ ธงแดงมาหนึ่งครับผม เฮ้ยได้เป็นหนูเพจวันนะผมโอ้โห ธงแดงมาสายโล่อีกแล้วฮะ
ผู้ซัน
สั้นเหรอ
ผู้ซัน
เฮ้ยเพจวันโอ้โหในเพจวันสองตัวห้าดาวเรียบร้อย สำหรับเพจวันนะเฮ้จ้า นี่ครับโอ้คุ้ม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  คุ้มคุ้มซาฮูล่ะสองร้อยเพชรได้หลายตัวแล้วนะเนี่ยเออ สำหรับคนที่อยากได้หน้าตู้นะเอาไปแลกเนี่ยคุ้มคุ้มนะฮะ
เล่นดิ
เอออย่าไปหวังตัวอื่นนะ <laughs> เพราะตู้มันมีแค่นี้
แจกอันนี้ล่ะ
แม่ให้เล่นวันไหน
นะฮะ
ไม่ให้เล่นตอน
ไปครับผมไปกันต่อฮะ
เหรอ
เล่นกับพี่อิม
อ๋อ มันก็ต้อง
นี่ก็อิ่มจัง
<coughs> มาฮะโอ้โหไม่มีกล่องว่ะ
ใครชนะ
โอ้ตายเลย
ข้ามไปเลยฮะโอ้ไม่ได้นะครับผม ไปครับผม step ที่สี่ในรอบที่สี่ครับผมไป
โซโล
step ที่สี่รอบที่สี่ได้สี่ตัวไหม
อื้อหื อืม
เฮ้ยกล่องแดงว่ะ
กล่องแดงกล่องแดง
แล้วเป็นธงดำโอ้สามสอง
เฮ้ยธงดำโอ้โห
จีอาร์
พวกนี้ทุกคนอยากได้มากเลยนะ
ปูทองฮะ เฮ้ยธงทองมาหนึ่ง
เออคิดว่าได้
ได้อะไรหาหน้าตู้ไป
เดี๋ยวเปิด
อุติ
รอไป
โอ้โห
บากี้
บักกี้ เฮ้ยเอาเฮ้ยเออลืมว่ามีบาวแมนโอ้โห
เฮ้ย สนิกมี
คุ้มจัดๆเลยนะฮะ ธงแดงฮะ
อะไร
สายหมัดบาวแมนอีกตัวไป เฮ้ยโอ้โหสมพรปากสาธุสาธุ
บาเมน
สาธุเก้าเก้าครับผมบาวแมนห้าดาวนะ
สาธุ
เออซับสีเขียวโคตรดีเลยนะหมดเลยตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผมน่าจะประมาณสามพันแปดอ่ะครับ
เออ ใช่ยับได้ยัดนะฮะเออ
เออจากสักคูหนึ่งหมื่น
พูดแล้วเจ้า ช่วงขี้โมครับ
เลือดห้าล้าน
เออ
ก็เท่าไหร่สามสามพันหนึ่ง
ไปเล่นกับสองคนเลยไป ข้ามครับผม
แค่เดินผ่านก็ตายอะบอกเลยต้องใช้
เออ ใช่
skill
แค่ปล่อยฮาคิก็ตายแล้ว
แบบใช้คิว
เออไปกันต่อครับผม
เป็นเหลือเท่าไหร่ละสองพัน
ใช่คลิปหน้าแจกครับคลิปหน้าแจกแต่ต้องเป็นตู้ อีเอ็กซ์
เฮ้ย
มานะ
เฮ้ยขอหน่อย
เฮ้ยคุณต้องไปลุ้นเอาเออโอ้คนเขารอต้องเยอะตั้งแยะนะ
ไปดู ใช
รอ่อะไรอ่ะ
ผมให้ไปกี่อันแล้วของคุณน่ะ
กู
รอไอ
ให้ไป
ขอที่หลัง
ดีไง
แค่สองอันเอง
มาครับผมธงแดงครับผมสายวิ่งฮะ
ไปตีกราฟกับยาบาไงพี่
น่าจะเป็นบาร์แมนอีกตัวหนึง
โอ้โหใช่อี
โอ้โหเพจวัน
เฮ้ยอีวาคอน
วานคอน ไอดอลภูมิเลย
อันนี้
นะ
สายโลกครับผม
ใครอะผิด
เฮ้ย
รอรอรอเฮ้ยบอกแล้วว่ารอโอ้โห
วัน
โอ้โลบุกถล่มโอนิงาชิมะ
เออ
รอตั้งนาน
เออรอไปก่อนเออรอตั้งนานนั่นแหละ รอตั้งนานก่อนจะมา
พี่เกิดใหม่เหรอ
นะยังไม่ได้เล่นเลย
ไปฮะไปกันต่อฮะ อือหือจีซารุโหด
เฮ้ยเอ้ามันหมดเลย
ไม่ใช่คิสเออคิสรู้มันใช้สกิลไง
มาครับผมสามสอง จี อาร์ ภูแดงครับผมธงดำ
มีใครดอทได้แบบนี้ไหมล่ะ
เฮ้ยธงแดงมาหนึ่งฮะ ไปฮะไปกันต่อฮะ ไปฮะโอ้โหเฮ้ยสายโล่ครับผม
พี่เรามันอยู่ในห้อง อันนึง เอา
โอ้โหนี่เก่งกว่า
เลย
อี เอ็กซ์ บอกเลยตัวที่เก่งที่สุดในเกมตัวนี้อ่ะคุณมีเป้า
ตัวไหน
เออถ้ามีทำบูทสามไปเลยเนี่ย
นี่คายะ
ขายะไง
โอ้โหตัวนี้
โคตรโหดอ่ะ
เออโคตรโหดบอกเลย
ตีตีกราฟทีเดียวคิวหายมันตายเลย
ใช่เออโดนสมุดฟาดอะสกิลครูครูเพนสีอะสมุดฟาดหัวตาย
ไม่ใช่ละ
ขออภัยนะผมคลิปนี้อาจจะเหมือนแบบนั่งสุ่มอยู่ในวงเล่านะฮะทุกคน
อื้อหือ
นะครับเอาความสนุกสนานนะครับผมนะเอาความสนุกสนานมาฝากนะฮะ
สักสักพัก
ที่แรกวันนี้ว่าจะลงคลิปน้อง
นิกะขาวมา
เบบี้ชาร์กนะฮะ ก็ตู้นี้มาก่อนก็เลยไม่ได้ลงนะนี่กาขาวมาเลยเหรอ
นิกะขาวจะมา เออ
โอ้โหถ้านี่กาขาวมาจริงมีไอดีกี่ไอดีแจกให้หมดเลย
มีกะขาว
มีสิบไอดีแจกไปเลยเออให้รถไปด้วยคันหนึ่ง
อ่ะอันนี้น่าจะได้
โอ้โห แบบเกมบั๊กอะไรเนาะ
ใครอะ สายวิ่งครับ เฮ้ยแรลลี่โอ้โหระดับตำนานครับผมโอ้อาจารย์แรลลี่ฮะ
ใครอ่ะ เฮ้ยเรลลี่เรลลี่ เรลลี่
ซิมเวอร์แรลลี่ราชานรกนะฮะ อืมอดีตอดีตตัวเมนนะผมแรลลี่เล่นสนุกนะดอทดอททีวับไปหาศัตรูนะฮะช่วงนี้ดอทน้ำแข็งไปแม่งก็ติดแข็งตาย
รถ
ดอททำไมก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
เอออดิ
แพ้แน่เลยตอนนี้
ข้ามมาผม โอเคเราหมดไปแล้วห้า step ตอนนี้เราเหลืออีกสาม step นะครับผมสามรอบนะไปไปกันต่อฮะ
อือหือ
ไป
สักพักได้นิกะขาว
เงย เดี๋ยวนี้กาจะมาถึงทวง
อะไรนิกะขาวจริงๆเหรอพี่ แล้วพี่ได้ล้านครั้ง
แจก แจกเลยครับผมแจกเลย
แจกอะไร
แจกรถ
แจก
รถยนต์เบนซ์ไปคันหนึ่งฮะ
พูดมานี่หน่อย
ขายนาให้เลย มาครับผม step ที่สองครับสำหรับรอบที่หกนะฮะ ธงแดงครับผมยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับผมข้ามหมูรอบนี้ รอบนี้ไม่มีดวงแล้วนะฮะ <laughs> ดวงไปหมดแล้วนะ ไปตั้งแต่รอบแรกอะไรล่ะดวงเราน่ะ ไปกันต่อฮะ ตึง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  ข้ามครับผมอ่าไม่มีอะไรฮะ โอ้โหนี่ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะรอบที่หก โอเคครับผมไปกันต่อฮะ ฮึบโอ้โห ไม่มีอะไรเลยว่ะ ผมไม่ได้สักธงเลยฮะ โอ้โหรอบที่หกไม่มีเลยฮะโคล่าเต็มๆครับผม ไปไปกันต่อทุกคนใน step ที่ห้ารอบที่หก
แพ้วะ แพ้วะ นี่ฟูจิโฮระเล่นไม่ได้
เป็นยะ กล่องแดงครับผม มาคนเดียวเฟี้ยวจัดธงแดงครับผม ปูดำข้ามโอ้โห สเตปรอบที่หกทั้งห้า step ไม่ได้อะไรเลย
โคตรคุ้ม
อือหือโคตรคุ้มนะทุกคน นะ ถ้าใครอยากเปิดก็เปิดดูคลิปผมก็ได้นะครับผมนะ
อย่าเปิดเลย
เออดวงใครดวงมันนะสิบเพชรก็ได้อยู่ถ้าใครต้องการโคล่านะ สิบเพชรได้สิบโคล่านะแน่นอนอยู่แล้วนะ เออ เผื่อๆอาจจะได้แบบตัวดีๆนะรีเจนมันก็มีอยู่นะครับในนี้นะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มาคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
กะ
อืมภู
อ้าว
ไม่ถึงไม่ถึงพี่เน
โอเค
ท
<laughs>
<laughs> ข้ามครับผม
ไม่ได้รู้อยู่ว่าผมพูดแต่พี่จอเออ
<laughs> เด็กเด็กมันห้าวครับเด็กมันห้าว
เอ้ยบูม
มันห้าวดิ
เออ
บูม
ไปครับผมพูดเงียบๆหน่อยสิ มารยาทอะรู้จักไหมมารยาทอะฮะ
ไม่มีกล่องวะ
เอ้ยธงดำครับโอ
ว้า
ว้าย
ข้ามครับผม
ให้เราปิดเครื่องอ่ะ
ร้องเลย อือหือตัวขยะ
มาครับผมไปกันต่อครับผม จุดที่สี่รอบที่หกกับรอบที่
เจอตัวขยะ
เจอตัวขยะ
เจ็ดไม่ได้อะไรเลยนะ ร้อยเพชรนะ
โอ้ยเยอะพี่เนทไอ้บทบท
โอ้โห
อืม
เราได้ไปหมดแล้วหรือเปล่าเออ
ไม่ได้บอกคนอื่นบทนะมีแต่พี่เลยบท
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
เหลือแค่รอที่พี่ยังไม่ได้
เฮ้ย รอบที่หกก็ได้แล้วไงหรอ
พี่จอจะไม่ได้อุตะ
ได้แล้วอุตะไอดีดักก็ได้แล้วเฮ้ย
<laughs> สายโลดเหรอ
รู้ไหมที่เมื่อวานพี่ใจที่ภูมิเริ่มเล่นวันพีซใหม่อะฮะแล้วแล้วแล้วพี่จะย้ายรหัสใหม่ใช่ไหมแล้วภูมิบอกว่าถ้าสุ่มอูตะ
สายหมัดไอ้สายวิ่ง อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วแล้วได้อะจะไม่ย้าย
เหรอ
จะไม่ย้ายไอดีแต่แต่พอสุ่มปุ๊บตัวแรกได้เลย
ได้ โอ้โหสุดท้ายล่ะ
เปลี่ยน
เอา <laughs> ให้เหมือนเดิมนะ
ทิ้ง อดีตนั้นก็ทิ้งไปเลย
มาผมรอบสุดท้ายครับผมนะ
หาหาจะเรียนที่กว่า
อะไรดีไก่ไก่กากามาโอ้โหกล่องแดงขอ
อืม
โอ้ยที่โคตรแรง
สักแปดตัวได้ไหมฮะ ธงแดงครับผมสามสอง จี อาร์ ฮะ แล้วเป็นภูทองไม่ภูแดงฮะ
รถหลบรถหลบ เฮ้ย
โอ้ได้มาตัวหนึ่งครับผมน่าจะเด็ดแน่นอนในตัวนี้นะ สายโล่ครับ เป็น
เอา
โหได้คีเอมอนครับผมนะ
เอา มีเลยเหรอ
เลเดน
โอ้โหจิ้งจอกเพลิงคีเอมอนนะครับผม ข้ามฮะน่าจะมีตัวเดียวนะ โอเคครับผมไปฮะไปกันต่อฮะ
ชาร์จเลยชาร์จเลยเอ้ยมันจะตีเราแล้วมันก็จะได้ฮาคินี่
ไปฮะไปกันต่อครับผม มา เฮ้ยส่งท้ายด้วยแบบนี้หน่อยโอ้โหกล่องแดงอีกแล้วฮะ แล้วบนธงทองเฉยเลยฮะแล้วสามสอง จี อาร์ ด้วย แล้วเป็นภูแดงครับผมโอ้โหธงทองมาสองฮะ จริงๆธงทองมันตัวไม่ดีเท่าธงแดงด้วยซ้ำนะ ธงทองเป็นสายหมัดครับผม
อือหือ
โอ้โหได้น้องอุตินะครับผมนะ
น้องทอง
อีกตัวเป็นสายหมัดอุติมาไหม โอ้โหได้เป็นบาวแมนโอ้คุ้มแล้วคุ้มแล้วนะ เออคุ้มแล้วคุ้มแล้วนะโอ้
ปกติพี่เวล
ซับโคตรดีเลยนะฮะ น่าจะวิวแปดห้านะ หรือเปล่าไม่รู้สิ
น่าจะน่าจะเก้าสิบ
ไปกันต่อเออน่าจะเก้าสิบได้หลายตัวละ
เก้าเก้าสิบ
สามคนอีกแล้วฮะกล่องแดงอีกแล้วอุ้ย รอบสุดท้ายดูดิดูดิธงทองอะธงทองอะ
ภูดำภูดำลอง
โอ้ข้ามมาผมอุตส่าห์คุย
ฟู ฟูดำร้องทอง
เออ
จะไม่ได้สวย
ไปฮะไปกันต่อครับ
<laughs> พี่จำไม่ได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียดายจ้า
ไปฮะ
ตายเฉย
โอ้ไม่มีกล่องว่ะ
คิดว่าสโลว์ดึง
ธงทองเฉยปูดำฮะ
หาย
ข้ามฮะ มามาส่งท้ายกับสเต็ปสุดท้ายผมว่าเราจะได้อีกสักตัวไหมนะผมสำหรับสี่ดาวนะครับผมนะ
โอ้ ไม่จบเฉย
ไปครับผมมาดูซิว่าเราจะได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวโรเจอร์ก็ไปดึง
โอ้โหมาคนเดียวมีกล่องอยู่
นี่ไปโรพี่สกิลนั้นเลย
โอ้โหธงทองแต่สิบเจ็ด จีอาร์
บ้าไปหามัน
ผู้ดำปี้เลยโอ้โหจบกับคลิปนี้ครับผมนะ ส่งท้ายด้วยการเกลือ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 นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กล่องของขวัญสักเท่าไหร่เราใช้ทั้งหมดสี่ร้อยเพชร นะครับผมนะ ดูซิว่ากล่องของขวัญเราได้ได้กี่กล่องแล้วก็แลกอะไรได้บ้างนะครับผมไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ว่ามันคุ้มหรือไม่กับสี่ร้อยเพชรนะครับผมไป
เอาหมดแล้วเหรอ
มา นี่โอ้ยกดผิดไปแล้วทำไมอุตะ เออ
ตอนแรกอุติสิ
เอาอะไรของอันนี้เนี่ย นี่ฮะ
นี่ โอ้
ได้ทั้งหมดสองร้อยเศษนะครับผมก็จะได้สมมติว่าบาวแมน
จูดนี่
ขาดอีกหกร้อยดูดิ โอ้โหได้ใช้ร้อยยี่สิบนะฮะอุลติเกือบร้อยเลยเนี่ย โหยแลกอีกสองครั้งอ่ะสี่สิบเพชรได้เวลร้อยอ่ะทุกคน แล้วก็รอ
เรากากพี่ไม่ต้องแลก
เออ <laughs> รอกัน
มันเป็นซับได้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นซับได้
โอเค
รับได้แต่ไม่ต้องเอาหรอก
บากี้เหลืออีก แปดร้อยนะฮะผมก็ได้อยู่นะ
กาก
เนี่ย ที่น่าเลือกแรกสุดๆก็จะเป็นบาวแมนกับน้องอุตินะฮะผมนี่ขาด
เพจวัน
ผมว่าหน้าแรกสุดน่าจะเป็นออฟ
หกร้อย ออฟเหรอ
ตั้งสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ โอ้
ใช่ขนาดจุดตีสิบแปด
เอาก็สำหรับคนที่ขาดซับไง เป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
โอเคก็จบไปสำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะวันพีชช็อปแล้วอยู่ใต้คลิปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับตู้หน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ